อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับสาวอายาโนะเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยปอจะพาอายาโนะแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ไปเดินเล่นกันนะคะเฮ้ย ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ ปอก็มีมอดแผนที่นะคะ จะมาพาทุกคนเนี่ยเดินทัวร์เมืองกันนะคะ บอกเลยว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันนะคะว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ลุยเลยค่ะ อย่าค้างนะ อย่าค้างนะ ต้องรอก่อนนะคะ มันค่อนข้างโหลดนานนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่ามันใช้พื้นที่เยอะมากๆเลยนะคะ โว้ว ว้าวว้าวว้าวเราวาร์ปมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ แต่ว่าในห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนสไตล์โมเดิร์นน่ะ เฮ้ย สุดยอด ทุกคนดูดิ เตียงนอน ที่เราไม่เคยเห็นในเกมนี้นะคะ เราก็ได้เห็นด้วยนะคะ และตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเราจะอยู่ในห้องของเราค่ะ นี่ อายาโนะ เธอซื้อบ้านใหม่หรอ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าที่นี่เนี่ยคือคอนโดน่ะ เฮ้ย สงสัยจะใช่นะคะ แต่เดี๋ยวนะ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะคะ ต้นไม้เนี่ยมีความขยับตามสายลมนะคะ โอ้โห เก่งมาก นึกว่า The Sims 4 ดูเห็นไหม มีเงาด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวอายาโนะนะคะ จะพาเพื่อนๆเนี่ยเดินทัวร์คอนโดของอายาโนะนะคะ จะบอกว่าอายาโนะเนี่ยซื้อคอนโดนี้มานะคะ ในราคา 5,000 ล้านบาทค่ะ เป็นคอนโดที่อยู่ในกลางเมืองค่ะทุกคน ห้องน้ำคือมีอ่างด้วยนะคะ สุดยอดไปค่ะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ว่าทำไมอายาโนะเนี่ยถึงได้รวยขนาดนี้นะคะทุกคน <laughs> ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวค่ะทุกคน โอ้โห บอกเลยนะคะว่าห้องครัวเนี่ยหรูหรามากๆเลยนะเนี่ยอายาโนะ และเราก็ออกมาที่หน้าห้องแล้วนะคะ นี่คือเป็นทางเดินของคอนโดของเรานะคะ เป็นไงสวยไหมถือว่าเก๋อยู่นะคะ ไปค่ะ เราต้องหาทางออกจากที่นี่กันนะคะโอ้คือแบบคอนโดโคตรใหญ่เลย นี่ไง ตรงนี้นะคะคือเป็นทางออกค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านแคชเชียร์ค่ะ ก็คือจะมีพนักงานนะคะมาคอยยืนต้อนรับใช่ไหมเฮ้ยสุดยอดเลยอะ่ะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ น่าจะเป็นล็อบบี้ค่ะทุกคนโห ดู สวยมากต้นไม้สีส้มนะคะหรือว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงใบไม้ผลินะทุกคนดูสิคะตบมือเลยไปเร็วไปเร็วหูยมีรถจอดนะคะอยู่ข้างถนนด้วยอ่ะทำดีมากๆเลยอ่ะอ๋ออย่าบอกนะคะว่านี่คือหน้าตาของคอนโดเธอน่ะคือภายนอกเนี่ยอาจจะดูเก่าแก่นิดนึงนะแต่ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสไตล์ของเขาเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนเราเดินได้ด้วยอ่ะมาในส่วนของตรงนี้นะคะมันคืออะไรอ่ะเหมือนว่าจะเป็นโบสถ์เลยนะเนี่ยเห็นป่ะเฮ้ยเราเข้ามาได้ไหมอ่ะเข้ามาไม่ได้หรอฮือไอเราก็นึกว่าเราจะเข้าไปข้างในได้นะคะไม่เป็นไรค่ะปอใช้กล้องได้เนาะนี่เลยค่ะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะเข้ามาดูด้านในค่ะด้านในนะคะก็จะเป็นโซนหนังสือเต็มเลยค่ะแล้วก็จะมีโอ้ อ๋อปอรู้แล้วว่าตรงนี้คือตรงไหนนะคะสถานที่ตรงนี้นะคะจะเป็นสถานที่ที่อยู่ในฉากของแม่ยันจังค่ะก็คือเพื่อนๆพอจะนึกออกไหมคะเหมือนปอเคยเห็นอยู่นะคะตอนที่แม่ของยันจังเนี่ยขึ้นศาลค่ะแปลว่าสถานที่ตรงนี้นะคะคือศาลค่ะทุกคนเพราะว่าเห็นไหมมันจะมีไมโครโฟนแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยอ่ะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนว้าวหูดูดิโคตรใหญ่โคตรกว้างเลยนะเนี่ย มันกว้างมากๆเลยนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนจะมีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะทุกคนดูดิ ว้าวเอาดีโคตรสวยเลยอะปอเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะดูให้รอบๆค่ะมันจะมีความแบบมีเงา มีแสงต้นไม้ขยับนะคะเห็นไหมดูสิสวยมากๆเลยอะคนสร้างโคตรเก่งเลยนะคะเนี่ยก็คือเราขึ้นไปได้ไหมเฮ้ยเราเดินขึ้นมาได้ด้วยว้าวสุดยอดทุกคนก็คือเราเดินขึ้นไปข้างบนได้นะคะแล้วก็จะมีชิงช้าตรงนี้ด้วยนะบริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณหมู่บ้านหรือว่าบ้านคนเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็แต่ละหลังเนี่ยจะมีรถจอดอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ส่วนนี้นะคะก็จะมีสถานที่ก่อสร้างด้วยนะคะไม่รู้ว่าเขากำลังสร้างอะไรอยู่นะไปดูกันทุกคนนี่เลยเราเข้ามาดูได้ด้วยนะคะโอ้นี่มันรถตักดินนี่นา ใหญ่ชะมัดเลยฉันว่านะเขาเนี่ยกำลังจะสร้างห้างอะไม่ห้างก็บ้านอะแต่ปอว่านะคะบ้านเนี่ยคงไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะฉันว่านะเขาเนี่ยกำลังสร้างห้างมากกว่าค่ะทุกคนเห็นไหมดูสิมันเป็นโครงสร้างที่ใหญ่กว่าบ้านเราอีกอะจริงว้าวก็คือเราสามารถที่จะเดินเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนสุดยอดไปค่ะไม่รู้ว่าเราจะต้องไปทางไหนต่อนะคะงั้นเดี๋ยวปอขอเดินมาทางนี้แล้วกันค่ะปึ๊บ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 อ้าวตรงนี้ทางตันแล้วหรอดูสิคะทุกคนบ้านสวยไหมคือแบบว่าโมเดลอะโคตรสวยเลยอะเดี๋ยวปอขอเดินมาทางนี้สิทางนี้ก็คือเดินไปไม่ได้ค่ะ มันสุดได้แค่นี้หรอเราจะพยายามนะคะเดินให้ทั่วๆเลยนะคะเผื่อว่ามันจะมีบ้านสักหลังหนึ่งที่ว่าเราเข้าไปดูได้อะตรงนี้ก็สุดทางแล้วค่ะหุย ข้างนอกเนี่ยน่าจะเป็นออกนอกเมืองแล้วนะคะซึ่งแปลว่ามันสุดแค่นี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวปอจะวิ่งไปทางซ้ายแล้วกันนะคะเพราะว่าทางซ้ายเนี่ยเรายังวิ่งไม่หมดเลยนะคะไปค่ะไปดูกันจะว่าไปแล้วก็แถวนี้เนี่ยไม่มีใครอยู่เลยเหรอเอาจริงๆนะแอบเหงาค่ะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยอยู่คนเดียวในเมืองนี้ค่ะไม่มีใครอยู่เลยนะคะสรุปแล้วคือ มันเป็นเมืองร้างใช่ไหมถ้าเราตรงไปเนี่ยปอว่านะมันน่าจะเป็นทางตันอะเพราะว่าเราเห็นที่กั้นอะหรือเปล่าไปดูกันนะคะทุกคนฮัลโหลแถวนี้มีใครอยู่ไหมคะทำไมฉันรู้สึกว่ามันค่อนข้างวังเวงก็ไม่รู้นะตรงนี้ก็ทางตันแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเดินให้ครบทุกซอกทุกมุมเลยนะคะจะไม่ให้เหลือโซนไหนเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยจะได้เห็นว่าเมืองของเกมยันเดเระนะคะมีอะไรบ้างเนาะไม่มีแล้วหรอตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนรถเมล์ค่ะเมื่อกี้ปอวิ่งมาจากทางนั้นใช่ไหมคะเรายังไม่ได้มาทางนี้เลยค่ะโอ้อันนี้น่าจะเป็นคาเฟ่อะเห็นปะเหมือนเขากำลังสร้างอยู่นะเนี่ยเราเข้ามาได้ไหมโอ้เราเข้ามาได้ด้วยค่ะทุกคนเห็นไหมเหมือนว่าร้านนี้นะคะจะขายเครื่องดื่มอะแล้วก็จะมีเก้าอี้มีโต๊ะนะคะให้นั่งด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าพอเราเนี่ยเดินมาโซนนี้ใช่ไหมคือเกมอะมีความกระตุกเล็กน้อยค่ะทุกคนส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านค้าหมดเลยค่ะมีร้านตัดผมขายของร้านคาเฟ่นะคะคือมีหมดเลยค่ะแล้วก็ร้านนี้นะคะก็เป็นร้านขนมของอามายเช่นกันนะคะว้าวคือแบบว่าสวยอะร้านขนมร้านนี้นะคะเป็นร้านที่นางเนี่ยเคยพา รุ่นพี่นะคะเข้ามาด้วยนะทุกคนเฮ้ยระวังนะระวังระวังจะโดนยันจังเนี่ยเผาลานนะคะเอ้ยก็ว่าไปนะคะทุกคนนี่ค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของนั่งรับลมชมวิวค่ะหูมีทะเลด้วยนะคะทุกคนเฮ้ยคือแบบบรรยากาศตรงนี้คือแบบได้มากบรรยากาศร่มรื่นดีอ่ะสัมผัสได้เลยนะคะเป็นไงโอ้โหแสงเสริงดีหมดเลยค่ะด้านหน้าของเราเนี่ยจะมีตึกต่างๆนะคะอยู่เต็มเลยค่ะแล้วก็จะมีเรือนะคะที่แล่นไปแล่นมาด้วยนะคะประมาณนี้เลยทุกคนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนสุดท้ายของมอดนี้แล้วนะคะก็คือไม่มีโซนอื่นแล้วนะคะสำหรับมอดนี้นะคะปอให้คะแนนอยู่ที่9เต็ม10นะคะเพราะว่าปอชอบสีของมอดแสงเงาแล้วก็การปลิวพัดไปมาของต้นไม้ค่ะเป็นไงมันสวยอ่ะทุกคนมันเหมือนเกม The Sims 4เลยนะเนี่ยทุกวันนี้นะคะปอเนี่ยเล่นยันเดเรนะคะเหมือนเป็นเกม The Sims 4แล้วอ่ะคือด้วยความที่ว่าเราเนี่ยเล่นมาหลายปีใช่ไหมก็จะมีความช่ำชองความรู้มากขึ้นนะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะให้คะแนนมอดนี้กี่คะแนนก็อย่าลืมเม้นบอกปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะวันนี้ปอขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน